หลักฐานการใช้ธงแดงขาว5ริ้วของประเทศสยาม ในสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งปรากฏอยู่บนหนังสือ The National Geographic Magazine ฉบับเดือนตุลาคม พ.ศ. 2460 หรือตรงกับปีค.ศ. 1917 โดยในหนังสือเล่มนี้ได้มีการกล่าวถึงเรื่องราวของธงประเทศต่างๆในยุคสมัยนั้น แต่ที่เป็นหลักฐานสำคัญอย่างยิ่งของประเทศสยามก็คือ มีการใช้ธงแดงขาว5ริ้วจริง ซึ่งปรากฏเป็นหลักฐานดังนี้ โดยในหนังสือเล่มนี้ได้มีการเขียนเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาอย่างคร่าวๆของการใช้ธงสยามในข้อที่ 812 ว่าด้วยเรื่องการใช้ธงแดงขาว5ริ้วเป็นธงชาติสยาม